สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 12-18 เมษายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวตุลถือว่าเป็นคนใจดีนะคะ มีความบริสุทธิ์ในตัวเองนะคะ พร้อมที่จะดูแลคนรอบข้างนะคะ หรือว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ สัปดาห์นี้บางคนจะได้ผจญภัยหรือว่าได้เดินทางนะคะ ได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีในสัปดาห์นี้เช่นกันค่ะ บางคนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของอนาคต พร้อมที่จะประเมินเรื่องของความเสี่ยงนะคะ หรือว่าในการวางแผนเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ชาวตุลจะทำได้ดีนะคะ การงานใครที่เบื่อเรื่องของหน้าที่การงานประจำนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่ามองหาอาชีพใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาชีพที่ต้องเดินทางนะคะ ก็ถือว่า แนะนำนะคะ ก็จะถูกโฉลกกับชาวตุลนะคะ ในเรื่องของการเงินมีรายรับรายจ่ายเข้าออกนะคะ สัปดาห์นี้ชาวตุลต้องวางแผนเก็บออมให้ดีนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายด่วนๆเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของอนาคตอาจจะติดขัดได้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ ระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกาย เรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ หรือว่าความประมาทต่างๆนะคะ ท่านที่ยังโสดนะคะ มีโอกาสพบรักจากการเดินทาง หรือใครที่ดูใจมานานนะคะ มีโอกาสมีแฟนนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะเหมาะกับการมีคู่นะคะ หรือว่าตกลงปรงใจได้เลยนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะรักอิสระนะคะ พาการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หาของอร่อยทานร่วมกันนะคะหรือบางคู่ที่คนรักอยู่ห่างกันนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ หรือว่าบุตรบริวารในบ้านให้โชคค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ